มาแล้วมาแล้วนำโชคนะคะ มาแล้ว มาทำกิจกรรมในยามเช้า อาบน้ำก่อน อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เตรียมตัวทุกวันต้องอาบน้ำก่อน เช้าเที่ยงเย็น
เอาเอา เอาถอย
อาบน้ำสบายใจ <coughs> ขัดตัวด้วยนะคะ นี่ขัดตัวด้วย ต้องเตรียมตัวนะ แต่งตัวก่อน ถึงจะทำงานได้ อันนี้ไม่ค่อยเล่นดินนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกเมื่อวาน เมื่อวานฝนไม่ตก
เอาถอย
ถ้าว่าวันไหนฝนตกนี้ประมาณที่ว่าตัวแดงเลย หันก่อน เรียกนำโชคหันก่อน จะได้สะอาดสะอ้านสบายใจนะคะ ไม่มีที่ใคร
เอา เอา
ยังอยากกินอยู่เด้อนำโชคบอก
เอา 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 ถอย ถอย
นิ่งไม่ได้นะคะ สายตานี่มองหาแต่ของกินเรื่อยๆ ฝั่งโน้นเพื่อนๆนะคะ รอคิวอาบน้ำกันอยู่แต่เช้าเลย ทุกเชือกต้องอาบน้ำก่อน ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย
ถอย ถอย ถอยไป ถอยไป ถอย เอา ถอยหลัง ถอยไป ถอย
<coughs> เนี่ยพ่อควานขึ้นไปล้างข้างบน เพราะว่าล้างไม่ถึง อาบให้ไม่ถึงนะคะ ต้องขึ้นไปข้างบน
โอ้ย โอ้ย
เป็นการเหมือนว่าสปาตัวไปเลยนะคะ สปาไปในตัว นิ่งๆก่อนนำโชค นิ่งๆก่อนเด้อ นิ่งๆ พ่อจะได้อาบน้ำให้เรียบร้อย เพื่อนช้างเราอยู่ฝั่งโน้นเรียงคิวกันนะคะ เรียงคิวต่อคิวกันจะมาอาบน้ำให้น้องช้าง
เอา ไป ไป เอา นี่ เอา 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 เอา
อยากจะสมได้หนึ่งมีบุญหา
เอา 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หันมาก่อนแล้วโชค หันมาก่อน
เดี๋ยวนะ
หันมาก่อน จะได้สะอาดสะอ้าน
เอา
เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วบ่ เอามาขึ้นมาได้ เอาขึ้นมา ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เชือกหนึ่ง นี่เรียงคิวกันนะคะ ต่อคิวกัน นี่น้องแซนดี้ แซนดี้เร็วๆ อาบน้ำเร็วๆ กว่าจะเสร็จนะคะ ในแต่ละเชือก เพราะว่าหลายเชือกนะคะ ประมาณสอง สาม สี่ ห้า หกเชือกนะคะ ที่ต้องอาบน้ำตรงนี้ หกเชือก เจ็ดเชือก มา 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 มาเร็วๆ ไอ้กระจายแต่ลุงเสพปล่อยเดือน กระจายอะเนาะหาย กระจายนะเนาะ ฮะเนาะ ใจบอยควางจ้า เออ <laughs> หมุนนะคะ เพราะว่าหาของกิน กิจกรรมในทุกๆ เช้านะคะ ของเราทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็น ตอนกลางวัน